แม่น่าเสียดายมากครับอาแจกไปไม่ถึงฝั่งฝันแต่ยังไงก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นสูงแฟรงก์เฟิร์ตและก็โบโดกริมมาครบมาเต็มทั้งสองตัวครับก็ยังคงมีกำไรติดไม้ติดมือกันอีกเช่นเคยสำหรับสมาชิกพี่น้องหน้าช่องส่วนพี่น้องในบ้านเขียวครับโต วี ไอ พี คมๆอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ทำให้ผิดหวังครับก็สดชื่นกันเต็มระบบเลยพี่น้องในบ้านเขียวยินดีด้วยละกันใครที่สนใจแนวทางที่มันมีมากกว่าหน้าช่องครับก็สามารถมาติดตามเพิ่มเติมได้ทางเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับวันนี้สามคู่จัดไปเหมือนเดิมครับก็ยังอยู่ในช่วงของการเดินสายทำบุญอยู่ครับเนื่องจากเป็นวันเกิดอายุครบสามสิบปีนั่นเองครับก็เป็นสามสิบปีครั้งแรกของผมด้วยแหละน่าจะมีครั้งเดียวด้วย <laughs> เพราะว่าปีหน้าก็น่าจะสามสิบเอ็ดแล้วนั่นเองครับวันนี้สามตัวจัดไปเหมือนเดิมครับวันนี้ที่ชื่นชอบมากเลยตัวแรกครับวันนี้วางกันไปที่บาเลนเซียครับตัวที่สองวันนี้ตูลูสครับตัวสุดท้ายวันนี้ครับวางกันไปที่ฝ่ายบวกครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันอาจจะไม่ได้มีบทวิเคราะห์อะไรมากนักเนื่องจากก็มีธุระครับอยู่บ้านวันนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดก็ต้องขอโทษพี่น้องด้วยแล้วกันครับพรุ่งนี้เจอกันไลฟ์สดครับสี่โมงเย็นเดี๋ยวจัดมาแบบเต็มระบบครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ